บางอาชีพบางสาขานะคะ ก็ต้องขอบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัยค่ะ เขาก็ยังคงต้องมีการตรวจเข้มในเรื่องของมาตรการที่วางไว้นะ ให้กับทางของผู้ที่มีกิจการ 6 กิจการที่ได้ผ่อนปรนไปค่ะ
ครับผม
ตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะ ออกมาผ่อนปรนสำหรับกิจการแล้วก็กิจกรรมที่มีความเสี่ยงต่ำ 6 กลุ่มด้วยกัน ให้กลับมาดำเนินการได้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2563 นะคะ จังหวัดสุโขทัยก็มีการ ผ่อนปรนไปในทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตลาดร้านอาหาร ร้านค้าปลีกค้าส่งนะคะ กีฬาสันทนาการ ร้านตัดผม ร้านตัดขนสัตว์นะคะ ซึ่งร้านต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเขาบอกว่าได้จัดชุดเฉพาะกิจออกตรวจสอบร้านค้า แล้วก็กิจการต่างๆ ที่ได้รับการผ่อนปรน พบส่วนใหญ่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะคุณ
ครับผม
โดยคณะอำนวยการศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี่ยนะคะ ก็ได้มีการสรุปถึงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ของจังหวัดสุโขทัยว่า ปัจจุบันนั้นไม่พบผู้ติดเชื้อมาเป็นวันที่ 46 แล้วคุณค่ะ
อื มยาวนานเลย
แต่ก็ยังคงใช้มาตรการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยได้มีการประเมินแล้วก็พิจารณาการมาตรการผ่อนปลนของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เนี่ย 6 ประเภท กิจการแล้วก็กิจกรรม ก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคุณนะ ตลาด ร้านอาหารร้านค้าปลีกค้าส่งนะคะ
ครับ
กีฬาสันทนาการ ร้านตัดผมแล้วก็ร้านตัดขนสัตว์นะ เขาบอกว่ามีการตรวจสอบส่วนใหญ่เนี่ยมีมาตรการต่างๆ ที่ผู้ใช้บริการแล้วก็ผู้ให้บริการ ทั้งการใส่หน้ากากอนามัยการทำความสะอาดพื้นที่
ครับ
การเว้นระยะห่างทางสังคม แล้วก็พวกการดูแลป้องกันในทุกๆ เขาเรียกว่าทุกมิติเลยนะ
ครับผม
อาจจะมีบางแห่งที่อาจจะยังไม่เข้าใจ
อืม
จังหวัดก็จะมีการเอาประกาศแล้วก็แนวทางปฏิบัติไปให้ค่ะ ผู้ประกอบการก็จะได้รับทราบแล้วก็ถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดต่อไปนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับโดยทุกกิจกรรมเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเขามีการผ่อนปลนแล้วก็จะมีการออกสุ่มตรวจนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผ่อนปลนแล้วก็ปล่อยเลยตามเลย <coughs> ต้องมีการตรวจวัดคุณภาพอย่างต่อเนื่องเลยในเรื่องของการดูแลประเมินผลหลังจากครบ
ค่ะ อืม
14 วันหากไม่ได้รับความร่วมมือปฏิบัติตามระเบียบหรือว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มเนี่ยเขาก็จะพิจารณาปิดเหมือนเดิม
อืม
ต้องบอกว่าผ่านไปแล้ว 46 วันนะคุณผู้ชมไม่พบผู้ติดเชื้อแต่จะดูจากวันที่
ค่ะ
3 นี่แหละไปอีก 14 วันถ้าในช่วง 14 วันนี้เนี่ยมีผู้ป่วยขึ้นมาสัก 1 คนหรือว่าสถานประกอบการเนี่ยไม่มีการวัดไข้ไม่มีการบริการเจลแอลกอฮอล์ไม่มีระยะห่างต่างๆ
ว่า อือฮึ ค่ะ
ปิดต่อฮะ ขออนุญาตปิด
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงทดลอง
ครับ ครับผม
นะคะ 14 วันนี้เป็นช่วงทดลองนะคะ ขอฝากไปถึงทุกจังหวัดเลยนะคะว่า
ครับ
ถ้าจังหวัดไหนมีการผ่อนปรนมาตรการแล้ว มีการปลดล็อกดาวน์เป็นบางส่วนแล้ว ขอให้ผู้ประกอบการรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีด้วย
ครับ